ความรู้รอบตัวตอนเพศศึกษา ถุงยางอนามัยสามารถใช้ป้องกันทั้งการตั้งครรภ์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่คำตอบคือใช่ ยาคุมกำเนิดสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่
ลอกเฮีย
ถุงยางอนามัยสามารถมีวันที่หมดอายุได้ใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่
แหมแต่เรื่องนี้รู้กันหมดทุกคนเลยนะ
โดยปกติใน1เดือนผู้หญิงจะมีประจำเดือนมากกว่า2ครั้งใช่หรือไม่
ถ้าโดยปกติ
ไม่ดิ
คำตอบคือไม่
เออ
ทางภาครัฐมีนโยบายให้คนที่อายุต่ำกว่า20ปีฝังยาคุมกำเนิดได้ฟรีใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่
เฮ้ย
หากมีเพศสัมพันธ์ในสระว่ายน้ำสามารถเกิดการตั้งครรภ์ได้ใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่ค่ะ
เฮ้ย